สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลา ทัมมาช่วงนี้ก็วนอยู่กับหยกนะคะอ่าหยกถ้าจะเป็นสร้อยความยาวยี่สิบสี่นิ้วนะลูกค้านี่สร้อยความยาวยี่สิบสี่นิ้วจะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบนะแต่ถ้าลูกค้าต้องการ สามร้อยแปดสิบนะลูกค้าอันนี้สามร้อยแปดสิบนะแต่ถ้าลูกค้าต้องการความยาวสิบหก สิบแปดนะจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบแต่ถ้าลูกค้าต้องการสร้อยความยาวอยู่ที่ยี่สิบสี่นิ้วเพราะเมื่อเช้าพี่ปลาขายลูกค้าไปสามร้อยแปดสิบ ก็ต้องให้ราคาเท่ากัน นะคะอ่ะ นะคะ โปรจี้รุ่นนี้พี่ปาจะขายอยู่สี่ร้อยห้าสิบนะ แบบสั้นนะทีนี้ได้สามร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะ ขอค่าสร้อยนิดนึง <laughs> ก่อนที่คุณแม่ค้า อ่ะทีนี้พี่ปามีแบบใหม่มาเนาะ เหมือนเดิมนะลูกค้าถ้าแบบสั้นอย่างเงี้ย นี่อันนี้หยกรุ่นใหม่นะ ถ้าถ้าแบบสั้นอันนี้หยกแท้นะคะลูกค้าถ้าแบบสั้นนะลูกค้าแบบสั้นนะสามร้อยห้าสิบถ้าแบบยาวสามร้อยแปดสิบนะคะลูกค้า request มาได้นะจะเอาสั้นเอายาวนะอันนี้เป็นหยกแท้นะลูกค้าค่ะ นะเป็นหยกแท้นะคะ เป็นหยกแท้ อันนี้หยกปีเสียนะคะหยกอันนี้หยกปีเสียนะคะปีเสียแท้นะคะหยกสวยอันนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะแบบยาวนะคะ อ่ะสามร้อยห้าสิบบาทนะหยกปีเสียนี่นะ เอ่อแล้วก็มีพระพุทธรูปนะพระสมเด็จเนาะพระสมเด็จ พระสมเด็จสามร้อยห้าสิบบาทนะลูกค้าลูกค้า request สร้อยมาได้นะคะ สั้นยาวจะเอาสีขาวสีทองก็ request มานะพี่ปาเปลี่ยนให้ได้นะจ๊ะ นี่นะ พระสมเด็จนะคะเป็นหยกแท้ ต่อไปเป็นป้ายมงคลนะคะแบบสั้นสามร้อยห้าสิบแบบยาวสามร้อยแปดสิบอันนี้ป้ายมงคลนะคะลูกค้าอันนี้หยกป้ายมงคลนะคะแบบยาวนะคะยี่สิบสี่นิ้ว ป้ายมงคลนะคะลูกค้า ป้ายมงคล อ๋อพระสังกระจาย พระสังกระจายสองร้อยห้าสิบแบบยาวสองร้อยแปดสิบนะ อ่ะ สั้นสองห้ายาว <coughs> ยาวสองแปดนะคะ เข้าใจตรงกันนะอืม อันนี้เป็นงานหยกแท้นะอันนี้ก็หยกแท้นะลูกค้าดูนะ นี่ อันนี้เป็นหยกสามสีเลยลูกค้า ชุบชุบยี่สิบสี่เคหนาห้าไมล์แล้วนะ ได้เปรียบตรงชุบยี่สิบสี่เคหนาไปปกติขายพันสี่พันหกอันนี้ให้เก้าร้อยห้าสิบนะคะ มีชิ้นเดียวนะคะเอ่อตรงนี้คายาไนตรงนี้หยกหยกสามสีนะลูกค้าดูหยกมีหยกจักรพรรดิอยู่ด้วยนะ งานสวยมากนะคะ ให้เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่ะ ต่อไปอันนี้เป็นหยก หยกรุ่นนี้สวยมากนะคะสามร้อยห้าสิบบาท ถ้ายี่สิบสี่นิ้วสามร้อยแปดสิบเหมือนเหมือนกันนะคะ อันนี้หยก อ่ะ นี่นะ อ่า แล้วแต่ใครจะชอบสั้นยาวนะ คือมีตัวเลือกไงคะ ลูกค้าอยากได้ยาวก็คือสามร้อยแปดสิบแต่ถ้าลูกค้าอยากได้สั้นก็คือสามร้อยห้าสิบนะคะ ไม่รับก็สามร้อยห้าสิบนะจ๊ะ คิดเส้นหนึ่งสามสิบบาท <laughs> นะอันนี้ อ่า อันนี้เป็นแปดอ่าสี่เอ๊ะสี่ทิศเออแปดทิศนะ ใช่ไหม สี่ทิศหรือแปดทิศแปดทิศเนาะยันแปดทิศนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้ายาวก็เหมือนกันนะคะ ลูกค้า ยาวก็จะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบนะ ลูกค้า request มา อันนี้หยก อันนี้หยกนี้นะลูกค้าหยกหยกแบบหยกสวยมาก น้ำใสแบบสวยมากเลย อันนี้ห้าร้อยห้าสิบนะลูกค้าห้าร้อยห้าสิบอันนี้เป็นหยกเกรดสวยนะคะ อันนี้ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ลูกค้าดูนะหยก หยกบัว อันนี้ห้าร้อยห้าสิบนะคะ request มายาวสั้นราคาเท่ากันห้าร้อยห้าสิบบาท นะจ๊ะ ช่วงนี้ขายงานหยกนะจ๊ะ งานอื่นขายไม่ได้ค่ะ ขายงานหยกค่ะ งานหยกพอไปวัดไปวานะคะลูกค้า อืม ลูกค้าถ้าตรงนี้ดำนะ ตรงนี้ดำลูกค้าใช้ผ้าเช็ดได้นะ ผ้าเช็ดอย่างนี้นะ นี่ นี่สามร้อยห้าสิบนะคะ สั้นยาวราคาเดียวนะคะสามร้อยห้าสิบค่ะ แม่กวนอิมนะคะ สั้นยาวราคาเดียวนะคะสามร้อยห้าสิบ อ่ะต่างหูหยกสี่ร้อยห้าสิบค่ะ รุ่นรุ่นนี้หยกขาวไม่มีนะ ไซส์นี้ไม่มีนะคะ หยกขาวไม่มีไซส์นี้นะคะ สามร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ไม่ไม่มีสร้อยนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท นะคะ ลูกค้ารับ พร้อมสร้อยก็จะสามร้อยแปดสิบนะ อ่ะ อันนี้เป็นองค์ใหญ่หน่อย หยกขาวนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก้านเงินจะมีก้านเงินกับก้านธรรมดาเนาะ เมื่อเช้าลูกค้ารับไปเป็นก้านเงินนะ เพราะว่ารีวิวงานเมื่อวาน ใครจะชอบสีออกนัวๆแบบเนี่ย นี่สีแบบนัวๆขาวๆฟ้าๆสองสี เห็นไหมต่างกันไหมอันนี้ออกแบบหยกม่วง อันนี้ออกแบบ พอ แล้วก็อันนี้ อันนี้จะแพงกว่าสามสิบบาทนะ รับองค์ไหนก็บอก อันนี้ไม่แน่ใจของปีฉลูหรือปีอะไรนะ อันนี้ อันนี้ก็สามร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้เป็น เป็นประจำ ประจำนักกษัตริย์นะคะ พี่ปาไม่แน่ใจว่าเป็นของฉลูหรือของปีมะโรงมะเสงนะ นี่สามร้อยห้าสิบบาทพอ ยี่สิบสี่นิ้วนั่นเนี่ย เดี๋ยวสมมติได้ปะ อ๋อสวมหัวไม่ได้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะ อ่า ถ้าจะเอาสวมหัวได้ก็สามร้อยแปดสิบ เดี๋ยวเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะว่าเป็นปีของ ของอะไรนะ อันนี้หลวงปู่ทวดนะคะ หนาใหญ่ค่ะ ลูกค้าดู อันนี้แบบรุ่นหนารุ่นใหญ่เลยนะ อันนี้ อ่ะ อันนี้แปดร้อยห้าสิบนะคะ ลูกค้า หลวงปู่ทวด อุ้ย พี่ปาตัดยาวประมาณยี่สิบห้านิ้วอ่ะ อ่า แปดร้อยห้าสิบค่ะ นี่หลวงปู่ทวดนะคะ แปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ทำจี้ เล็กๆ น่ารัก น่ารัก อันนี้พี่ปาออกแบบเอง แล้วก็เป็นหยกแท้นะ สองร้อยห้าสิบบาทนะลูกค้า สองร้อยห้าสิบบาทนะ อันนี้หยกแท้นะ เออ ยังอยู่อย่างนี้ นี่หยกแท้นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะ รุ่นนี้มีชิ้นเดียว พี่ปาออกแบบเองนะ นี่หยกหมดเลยนะ ใบไม้ก็หยก เอ่อ อันนี้โดนัทก็หยกนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ถ้าแบบยาวเพิ่มสามสิบบาทนะลูกค้า เข้าใจตรงกันนะ ลูกค้าอันนี้เป็นถุง ถุงเงินถุงทองอะลูกค้า ถุงเงินถุงทองนะ เออก็บอกถุงเงินถุงทอง แล้วมีหยก อันนี้ร้อยห้าสิบบาทนะ ร้อยห้าสิบบาท ความยาวสิบหกสิบแปดลูกค้า request มานะ มีแบบละชิ้นนะลูกค้าขา พี่ปาเป็นออกผู้ออกแบบเองค่ะ แล้วลูกค้าจะไม่เหมือนใครอ่ะ ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา เพราะงานออกแบบเอง อ่ะอันนี้สองร้อยห้าสิบลูกค้า อันนี้เป็นเพทายกับหยกนะนะลูกค้าดูนะ อ่าออกแบบเองเหมือนกันสองร้อยห้าสิบ มีอย่างละเส้นอ่ะอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบ นี่หยกอินเดียนะ หยกอินเดียสองร้อยห้าสิบบาท ลูกค้าทัวมารีนค่ะ pink tourmaline สองร้อยห้าสิบ pink tourmaline นะสองร้อยห้าสิบ อ่ะลูกค้าอันนี้สองร้อยห้าสิบนะลูกค้า ทัวมารีนกับหยกนะคะหยกแท้ สองร้อยห้าสิบบาทแคปภาพนะลูกค้าค่ะแคปภาพลูกค้าอยากได้ชิ้นไหนแคปภาพเลยนะ อ่าต่างหูหยกหยกขาวรุ่นนี้จะอยู่ร้อยห้าสิบบาทนะ แค่แค่นี้ก็ไม่ได้แล้วลูกค้าเขาเรียกอะไรนะ แค่เรือนนะคะเรือนเงินเก้าสองห้า เอส เก้าสองห้า อันนี้ร้อยห้าสิบบาทพอ จะมีแบบสองร้อยห้าสิบก็มีนะ แล้วก็มีแบบสองร้อยอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้หยกสวยมากลูกค้าพี่ปานั่งทำเมื่อคืนสวยสวยหยกเป็นหยกจักรพรรดิอะสวยสวย สีอะนะ ลูกค้าดู อ่ะเห็นนะหยกสวยไหม สวยเนาะสีสวยมาก ร้อยห้าสิบบาทพอลูกค้าความยาวสิบหกสิบแปดนะถ้าลูกค้าต้องการยี่สิบสี่ก็ อยู่ที่เพิ่มเพิ่มเงินให้พี่ปาสามสิบบาทถ้าถ้าไม่ไม่รับก็อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทไม่รับสร้อยอ่ะอืมแล้วแต่จะเลือกอะค่ะมีให้เลือกนะคะ ให้ลูกค้าเลือก อ่ะลูกค้า สามร้อยห้าสิบค่ะปกติรุ่นนี้พี่ปาขายอยู่สี่ร้อยห้าสิบนะ อันนี้ลดราคานะหมดละ นะอันนี้สามร้อยห้าสิบ หยกยี่สิบปีละอืมหยกเก่า อ่ะลูกค้ารุ่นนี้รุ่นนี้สองร้อยห้าสิบแล้วรุ่นนี้มีหยกหลายชิ้นเลยมีหยกสี่สีเลยอันนี้หยกจักรพรรดิอะแนวหยกจักรพรรดิเอ่อเป็นถุงเงินถุงทองนะแล้วก็มีโดนัทนะคะ อ่ะแล้วก็มีนี่อันนี้คิดสองร้อยห้าสิบพอ มีหยกแพงๆทั้งนั้นเลยอ่ะแบบมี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  ชิ้นเดียวนะ สองร้อยห้าสิบบาท อ่ะลูกค้าในนี้หยกสวยมากสองร้อยห้าสิบค่ะ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบบาทนะหยกขาวสวยสวย หยกเกรดเกรดไทเอทั้งนั้นนะลูกค้า ไม่ได้ งานนั่นนะอืมสวย นั่งออกแบบเมื่อคืนอ่ะ นี่ก็ถุงเงินถุงทองนะคะอีกตัวอีกชิ้นหนึ่ง อ่ะอันนี้ให้ร้อยห้าสิบบาทลูกค้าน่ารักนี่ หยกน้ำผึ้งกับหยกจักรพรรดิอ่ะเนี่ยหยกหยกแบบสีจักรพรรดิอ่ะ สวยร้อยห้าสิบบาท สิบหกสิบแปดนะลูกค้า งานหยก ใครไม่มีผ้าเช็ดขอผ้าเช็ดมานะ หมดละ งานหยก อ่า อ๋อนี่ อ๋อเจอละเจอละอ่ะลูกค้า อันนี้ สามร้อยห้าสิบนะคะสั้นยาวสามร้อยห้าสิบราคาเดียวไม่เอาสร้อยก็ราคาเดียวสามร้อยห้าสิบบาท อันนี้ อันนี้สีสีทองนะลูกค้าสีทอง สีทอง แล้วก็จะเป็นโดนัทรุ่นนี้นะลูกค้า รุ่นนี้หกร้อยห้าสิบ นะคะหกร้อยห้าสิบใหญ่อันนี้รุ่นใหญ่นะคะลูกค้าเทียบ เทียบกับอันเล็กนะ อันเล็กสองร้อยห้าสิบนี่ลูกค้าดู อันนี้หกร้อยห้าสิบนะอันนี้ได้ใหญ่ อ่าลูกค้าขออันนี้มาได้นะเอายี่สิบสี่นิ้วอ่ะ เออเอาความยาวยี่สิบสี่นิ้วอ่ะ นี่รุ่นนี้จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเมื่อกี้อันอันเล็กใช่ไหมร้อยห้าสิบอันเนี้ยสองร้อย น่ะน่ะ อันนี้ร้อยห้าสิบนี่ร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อยนะอืม อันนี้สองร้อยห้าสิบนะ ในสองร้อยห้าสิบ พี่ปาเห็นเขาเอางานหินไปขายตามตะกร้านะ เจ็ดร้อยอะไรเงี้ย อันนี้แค่สองร้อยห้าสิบขายไม่ออกเลยลูกค้าเอ้ยขายถ้าไปลงตะกร้าลงได้แต่พี่ปากลัวโดนโดนบล็อกอ่ะนะ สองร้อยห้าสิบค่ะลูกค้า สองร้อยห้าสิบฟัวราย ยี่สิบสี่นิ้วขอมาเลย สองร้อยแปดสิบนะ ได้ได้ได้ที่ สิบหกสิบแปดนะสองร้อยห้าสิบ ถ้ายี่ยี่สิบสี่นิ้วขอเพิ่มอีกสามสิบบาทนะจ๊ะ อันนี้ซิตรินนะคะลูกค้าซิตรินซิตรินสองร้อยห้าสิบ ยี่สิบสี่นิ้วสองร้อยแปดสิบนะ ถ้าเอาแต่แต่นั้นก็แค่สอง อันนี้หยก เอ๊ะ ไหมทองรุ่นนี้รุ่น สองพันห้าร้อย นะลูกค้าสวยมาก สองพันห้าร้อย รุ่น สองพันห้าร้อย นะ รุ่น สองพันห้าร้อย นะ รุ่นนี้ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะลูกค้า สี่ร้อยห้าสิบ หยกแท้นะคะ อันนี้ อันนี้หยกแท้กับ มูนสโตน อันนี้คิด สองร้อยห้าสิบ พอ อ่ะ รุ่นนี้มีอันนี้ด้วย อันนี้ สองร้อยห้าสิบ คิด สี่ร้อยห้าสิบ นะ รุ่นนี้ สี่ร้อยห้าสิบ ก็มีโดนัทนะคะ โดนัทชิ้นละ สองร้อยห้าสิบ อ่ะ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ อ่ะ ชิ้นนี้ให้ สามร้อยห้าสิบ หยกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่พอไปวัดไปวา อันนี้ สองร้อยห้าสิบ นะลูกค้า อ่ะ อันนี้ สองร้อยห้าสิบ งานคู่ งานคู่ สามร้อยห้าสิบ งานคู่ สามร้อยห้าสิบ นะจ๊ะ อันอื่นเก็บ แกะทิ้งหมดละ อืม แล้วก็มีออร่าไลท์ ออร่าไลท์รุ่นนี้ แปดร้อยห้าสิบ นะ เจ็ดมิลนะคะ แปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดมิลนะคะ เก้ามิลขายไปละ แปด เอ่อ เก้าร้อยห้าสิบ อันนี้ แปดร้อยห้าสิบ นะ ออร่าไลท์ ยี่สิบสาม มีเส้นเดียว ปีเสีย ปีเสียรุ่นนี้ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ถ้ายาว สองร้อยแปดสิบ นะคะ เหมือนกัน จะดูมี อ่ะ ฟัวไรอีกเส้นหนึ่ง อ่ะ รุ่นนี้ก็สวยนะ งาน งานฝีมือพี่ปาเองนะ สองร้อยห้าสิบ ยี่สิบสี่ นิ้ว อยู่ที่ เอ่อ ยี่สิบสี่ นิ้วเนาะ อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นะ อ่ะ อันนี้ นี่ อันนี้ก็ สองร้อยห้าสิบ นะ สวย อันนี้เป็นลาเวนเดอร์นะ amethyst ลาเวนเดอร์นะ อืม amethyst ลาเวนเดอร์ ค่ะ อันนี้ทับทิมนะ ทับทิมนี้ล้างก่อนส่งนะลูกค้า อันนี้ แปดร้อยห้าสิบ นะ แปดร้อยห้าสิบ นะ เออ ล้างก่อนส่งนะคะ ขายงานหน้าตักก่อน แล้วก็มีอันนี้เป็นจี้นะลูกค้า จี้ จี้กลัดนะ อันนี้ สองร้อยห้าสิบ นะลูกค้า เออ วันก่อนเห็นพี่นวลแกโชว์แล้วงานสวยพี่ปาก็เลยเอาสั่งงานไปชุบ ยี่สิบสี่ เค หนาห้าไมล์เป็นจี้กลัด สองพันห้าร้อย ค่ะลูกค้าค่ะ สองพันห้าร้อย นะ อืม อันนี้ราคาค่าชุบมันไม่ได้ละ ค่าชุบแล้วมีเพชรสองชั้น อันนี้ชุบ ยี่สิบสี่ เค หนาห้าไมล์นะ ไม่ใช่สอง หนึ่งไมล์สองไมล์สามไมล์นะ อันนี้ห้าไมล์นะลูกค้า มันจะแพงก้าวกระโดดอะ หนึ่งไมล์ก็อีกราคาหนึ่ง สมมตินะ หนึ่งไมล์ยี่สิบบาท สามไมล์ปาไป สี่ร้อย พอ <coughs> พอห้าไมล์นี่มันกระโดดสองสามเท่าเลย อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ว่า อ่า แล้วก็มีหยกเสียงดีมากเลย อันนี้ ห้าจุดห้า นะคะ พวกนี้ ห้าจุดห้า อ่า สี่ร้อยห้าสิบ บาท เสียงดีนะ เนี่ย ห้าจุดห้า นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท นะคะ โอเค แล้วก็อ่ะพี่ปาลงแหวนนินน่ะไซส์หกสองนะ นินไซส์หกสองอันนี้นินแทนะนินแทนะไซส์หกสองนะ สี่ร้อยห้าสิบบาทอันนี้นินแทนะเรือนไม่ใช่เรือนเงินนะคะลูกค้าเออแต่ว่า ใส่ก็ใส่ก็ใส่ได้ใส่ทนดีนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทไซส์หกสอง เรือนโอเคนะลูกค้าเนี่ยอย่างอันนี้ชุบ ชุบหนาห้าไมล์แล้วนะเออปกติรุ่นนี้พี่วาขายพันแปดห้าสิบนะพันแปดห้าสิบ นี่น่าจะห้าแปดนะลูกค้านะคะห้าแปด อันนี้เป็นงานชุบ ชุบห้าไมล์อ่ะเนี่ยอย่างนี้พันสองห้าสิบชุบห้าไมล์ อันนี้อันนี้ห้าหก คือใส่งานวัดกับนิ้วตัวเองอันนี้ห้าหกนะลูกค้า ห้าหก อืม ห้าหก แล้วอย่างงานเนี่ย อันนี้ทับทิมแบบเป็นสิวเป็นฝ้านะแต่ก็สวยแดงสวยมากรุ่นนี้พี่ปาขายแค่พันสองห้าสิบเองไซส์ห้าเจ็ด อืมพันสองห้าสิบลูกค้าไซส์ห้าเจ็ด เรือนแฟชั่นนะเรือนเรือนที่เขาขายกันทั่วโลกอะลูกค้าเนี่ย พันสองห้าสิบ ห้าเจ็ด สวย น้ำแดงฉ่ำเลยแต่เขามีสิวฝ้าไง มีอ่างเงินอ่างทองเล็กๆอ่า ใส่แล้วสวยมากโอเคขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ